ทำไมล่ะ ขอถ่ายหน่อยไม่ได้เหรอลูก แม่ขอถ่ายหนูไม่ได้เหรอ เอาถ่ายนิดถ่ายหน่อยจะเป็นไรล่ะ โอ้ แม่ไม่ว่าอะไรสักหน่อย เอ๊ะ แม่จะว่าอะไรหนูล่ะลูก ทำไมนะ บ่นเก่งจังเลยลูก ไม่ชอบถ่ายเหรอลูก ไม่ชอบถ่าย โอเค ไม่ชอบถ่าย แม่ไม่ถ่ายก็ได้ แม่ไม่ถ่ายก็ได้